พวกรอจะวะ
หนึ่งสองสาม
ใครที่เป็นสายเก๋ง Honda Jazz นะคะ ต้องมาทางนี้เลย เพราะว่าวันนี้นะคะเนเน่เอาแจ๊สราคาเบา ราคาประหยัดมาให้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะจ๊ะ Honda Jazz สีขาวที่หลายๆ คนถามหาราคาเบาๆ ตอนนี้หาเข้ามาให้แล้วนะคะ นี่เลยจ้ะให้ดูด้านหน้านะคะ สวยๆเลย ตาไฟนะคะ ดวงใหญ่ๆเลยลูกลูกค้าจ๋าเอาออกไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ใสๆสว่างๆแบบนี้เลย เดี๋ยวจะพาเดินดูด้านข้างนะคะ ว่าคันนี้น่าสนใจยังไง ล้อหน้านะคะ ไม่ใช่ล้อหน้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ล้อหน้าและล้อหลังนะคะ เป็นล้อกระทะจากโรงงานนะคะ มีฝาครอบจาก Honda มาให้ ยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้านะคะ ยางเลยจะเป็นยางเดิมจากลูกค้านะ คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านข้าง กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ใครที่จองรถกับเนเน่วันนี้เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะคะ คันนี้มีคิ้วมาแล้วนะที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ดูจ้า นี่นะคะสำเนารถมีมา เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าซื้อรถเข้ามาอย่างถูกกฎหมายนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัตินะคะ พวงมาลัย power จ้ะ คอนโซลหน้ากว้างๆวางของได้เยอะเลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ Honda Jazz นะ ต้องมาจับมาจองนะคะ เตรียมทักเตรียมโทรหาเน่ๆได้เลย อันนี้คือเปิดให้ทุกคนได้เห็นรอยอาร์คเม็ดอาร์คจากโรงงานนะคะ ดูเพื่ออะไรดูเพื่อเช็คว่าคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีการทำสีมานั่นเองนะจ๊ะ คันนี้อย่างที่ใครได้ดูตอนไลฟ์สดที่น้องมากับเทรลเลอร์นะคะ จะเห็นว่าน้องเนี่ยไปเบียดมานะ ก็จะมีร่องรอยตรงนี้นะคะ ถ้าใครเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวคันนี้นะคะเนเน่ดูแลให้จัดการให้ริ้วรอยตรงนี้ก็คือจะไม่มีแล้วนะคะ ก็คือเปิดให้ดูเลยว่ามันเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ห้องเครื่องต่อค่ะ นี่เลยตามมาเลยจ้ะคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ เครื่องยนต์แรงเลยแหละ แล้วก็ตัวของ Honda นะคะ เขาจะใช้เป็นเครื่องตัว i V Tech นะคะ ก็แรงเลยนะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ด้วย ตัวนี้มี เอ บี เอส มาให้แล้วนะคะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะจ๊ะ ฝากระโปรงเดิมๆสวยๆนะคะ รอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนก็คือยังสวยอยู่เลยใครที่สนใจคันนี้นะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่เลย เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักนิดนึงก่อนจ้ะ นี่นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่เลย และลูกค้าท่านไหนนะคะ โอ้ <laughs> ที่เข้ามาที่หน้าร้านนะคะ แจ้งเลยว่ามาหาพี่เนเน่นะคะ มาหาเซลเนเน่นะจ๊ะ จะได้โปรโมชั่นดีๆ ไม่ว่าจะเป็นจองถูกนะคะ น้ำมันเต็มถังนะคะ ได้ทองในวันรับรถ แล้วก็ได้รถสไลด์ สอง ปีการรับประกัน สอง ปี ใครอยากได้แบบนี้นะคะ ต้องเข้ามาหาพี่เนเน่เท่านั้นนะจ๊ะ แจ้งว่าเข้ามาหาพี่เนเน่นะคะสำหรับวันนี้พี่เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบายจ้ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ